หุ้นจีนเนี่ยตั้งแต่ตรุษจีนปีนี้ที่ผ่านมานี่ทำ new low ตลอดเวลานะครับ <laughs> เราคิดว่านี่เป็นเฟสแรกของการตกใจของ investor
ดรวินกำลังบอกว่าจุดต่ำสุดผ่านพ้นไปแล้วหรือเปล่าคะ
เขาเรียกว่า complacent market
อือหือ
ก็คือตลาดที่ตลาดที่นิ่งเกินไป ตลาดที่รู้สึกดี feel good เกินไป จึงเป็นเวลาที่น่ากลัวนะครับ เป็นเวลาที่น่ากลัวมาก
อืม
บางคนพูดด้วยซ้ำว่า October ฉันก็จะทำ taper แล้ว
ค่ะ
นะฮะ ไม่มีใครฟังสักคน
อืม
ยิ่งพูดตลาดตราสารหนี้ยิวยิ่งลง ทุกคนตอนนี้ฟังคุณโพเวลคนเดียว
อืม อื
นะครับ ก็หลายคนก็ให้ความคิดนะว่า
ม
เฮ้ย คุณโพเวลจะหมดเทอมปีหน้านะครับ ต้นปีหน้าเออ
อ๋อ
หลายคนบอกว่าเขาคงมีสองทางเลือกอะเนอะ ถ้าเป็นเทรดเดอร์ เราต้องทำตัวเป็นเทรดเดอร์
อ่ะ
ไม่ว่าจะออกหัวจะออกก้อย เราก็ต้องทำตัวเป็นเทรดเดอร์และเปลี่ยนกลยุทธ์ของการเป็นเทรดเดอร์ให้ถูก
อือหือ
ถ้าเราเป็น investor ก็คือเป็นนักลงทุนระยะกลางระยะยาว
อืม
เราต้อง behave ให้เป็น investor อย่า behave ให้เป็นเทรดเดอร์ คนที่เป็น investor จะรอ factor ให้ปรากฏก่อน แล้วค่อยวางแผนการลงทุน แล้วนั้นให้ถือเงินสด ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ พอร์ตเลย
คุณผู้ชมคะ Wealth News วันนี้นะคะ อยากชวนมาคุยเรื่องของความผันผวนของตลาดหลักๆกันสักหน่อยนะคะ เพราะว่าต้องยอมรับค่ะว่าปีนี้เป็นปีที่หลายตลาดนั้นมีการปรับตัวลงแรง แต่ว่าบางตลาดนะคะ ก็ถือว่าทำ all time high หลายวันต่อเนื่องด้วยเช่นกันนะคะ เรากำลังพูดถึงตลาดหุ้นจีนกับตลาดหุ้นสหรัฐค่ะ ตลาดหุ้นจีนเองดูเหมือน regulatory risk ยังไม่จบนะคะ แล้วก็ดูเหมือนจะมีความเข้มข้นขึ้นเรื่อยๆ และกระจายไปหลายอุตสาหกรรมด้วย ตัดภาพมาฝั่งของตลาดหุ้นสหรัฐเองนะคะ ก็มีเรื่องของราคาที่ค่อนข้างสูงกับการประชุมของแจ็คสันโฮลประจำปีของธนาคารกลางสหรัฐในเร็ววันนี้หลายคนก็เลยถามนะคะเฟิร์นเองก็เลยอยากชวนท่านหนึ่งมาพูดคุยนะคะว่าเอ๊ะหุ้นจีนที่ถูกนะแต่ยังมีความเสี่ยงกับหุ้นสหรัฐที่ดูเหมือนว่าจะมีโอกาสแต่ก็แพงเกินไปแล้วก็เริ่มจะมีความเสี่ยงใหม่ๆเข้ามาด้วยสองตลาดนี้ตลาดไหนจะน่าสนใจกว่าหรือมีความเสี่ยงในมิติไหนบ้างนะคะเริ่มพูดคุยพร้อมกันนะคะกับดรวินอุดมรัชตวนิชนะคะประธานกรรมการบริหารบริษัทหลักทรัพย์ เค ที บี ประเทศไทยจำกัดสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
วันนี้ชวนมาคุยกันสักหน่อยนะคะเรื่องจีนกับอเมริกานะคะเดี๋ยวเราเริ่มจากจีนกันก่อนดีกว่านะคะตอนนี้ต้องยอมรับนะคะว่าจีนมีความเสี่ยงหลายประเด็นค่ะแต่ว่าประเด็นหลักๆเลยคือ
ครับ
regulatory risk ที่กระจายไปยังหลายอุตสาหกรรมประเมินยังไงบ้างคะสำหรับมุมมองของ เค ที บี เอส ที
ครับ โดยรวมเนี่ยผมคิดว่ารัฐบาลจีนนะครับเพิ่งเริ่ม implement นโยบายที่เรียกว่า common prosperity เฮ้ยเป็นคำพูดที่ดีนะเรียกว่ามั่งคั่งเรียกว่ามั่งคั่งหมู่อ่าใช้คำพูดนี้
ค่ะ อ่า
ถือว่าส่วนตัวผมแล้วกันผมคิดว่าเป็นนโยบายในการเขาเรียกว่าขับเคลื่อนเศรษฐกิจยุคถัดไปของจีนได้ดีนะครับแต่ต้องเรียนว่ามันเป็นการเริ่มต้นเท่านั้นนะครับเพราะว่า หลายๆ regulatory body นะครับหรือว่าเขาเรียกว่าไอ้ตัวตัวองค์กรเนี่ยที่รัฐบาลจีนเพิ่งจัดตั้งมานะครับไม่ว่าจะองค์กรได้จัดตั้งเรื่องไซเบอร์เรื่องเกี่ยวกับ
อืม
data protection เรื่องเกี่ยวกับ marketing competition อะไรพวกนี้หลายๆองค์กรเพิ่งได้รับการอัปเกรดนะครับโดยการที่ merge จากองค์กรเล็กๆเนี่ยนะครับขึ้นมาเป็นเขาเรียกว่า body ที่ใหญ่ขึ้นเมื่อปีที่แล้วเองนะครับ
อืม อืม
ดังนั้นถ้าองค์กรพวกนี้เพิ่งถูกอัปเกรดมาแปลว่าเขาเอาจริงเอาจังมากขึ้น
ค่ะ
หลายๆอย่างเนี่ยอย่างเขาเรียกว่าไอ้ตัวตัว Cyber Authority ละกันใช้คำนี้ละกันนะครับชื่อจริงมันยาวมากเลย
อ่า
Cyber Authority เพิ่งจัดตั้งเนี่ยเพิ่งพฤศจิกายนปีที่แล้ว
อืม
ดังนั้นเราไม่แปลกใจเลยนะครับว่า regulatory เนี่ยจะมีการออกกฎหมายออกมามากขึ้นเพื่อให้สอดคล้องกับนโยบายที่ว่า
อืม
Common Prosperity ของประธานาธิบดีของทางจีนมากขึ้นครับเราคิดว่าโดยรวมเนี่ยน่าจะต้องมีสักปีสองปีสามปีเนี่ยถึงจะเห็นนโยบายเนี่ยค่อยๆ
อืม
settle ได้นะครับคงเป็นไปไม่ได้นะที่เราบอกนโยบายออกมาปุ๊บเนี่ยโอ้โหปีเดียวจบคือต่อให้เป็นเป็นจีนก็ตามนะครับต่อให้เป็นเรียกว่าระบบการปกครองระบบเดียวเขาก็ไม่ได้แบบประมาณว่าฉันจะสั่งฉันจะทำฉันทำเลยนะครับถึงแม้เขาทำอย่างนั้นนะแต่มันเป็นเฟสเป็นเฟสตั้งแต่อดีตที่เขาทำมาเราคิดว่าอีกสักประมาณ
ค่ะ อืม
สองถึงสาม ปีถึงจะนิ่งครับผม
ค่ะทีนี้ถ้าการจัดการใช้เวลายาวนานขนาดนั้นนะคะแล้วผลกระทบที่จะส่งมายังตลาดหุ้นจีนเองล่ะคะจะยาวนานแบบนั้นหรือเปล่าหรือว่าคนเองจะเริ่มรับรู้ข่าวสารและเริ่มคลายความกังวลได้หรืออีกในหนึ่งผลกระทบที่ว่าจะจำกัดเฉพาะกลุ่มหรือว่าจะตีวงกว้างค่ะ
ครับต้องเรียนอย่างนี้นะครับว่าปกติแล้วเนี่ยนักลงทุนจะเป็นจะเป็นเผ่าพันธุ์ขี้ตกใจไม่ว่าจะเป็นนักลงทุน short term หรือ long term เนี่ยนะครับเป็นเผ่าพันธุ์ขี้ตกใจไว้ก่อนอะไรใหม่อะไรที่เกิดทำให้ความไม่แน่นอนอะไรที่ทำให้รู้สึกว่าเฮ้ยทำแม่งทำแม่งเขาจะตกใจไว้ก่อนนะครับอย่างถ้าเราจำได้อะล่าสุดคือโควิดนะครับโควิดมาปุ๊บขายทิ้งเลยตลาดทั่วโลกลง
ค่ะ อืม ค่ะ อืม
สามสิบถึงสี่สิบเปอร์เซ็นต์ ตอนนี้โควิดจริงๆหนักกว่าตอนเมื่อตอนตอนมีนาคมเมษายนปีที่แล้วนะตอนนี้ชินนะครับทุกอย่างก็ค่อยๆหายไป
ตอนต้น ค่ะ อืม
ไอ้ตัวกฎหมายใหม่ๆของจีนเนี่ยหรือว่านโยบายใหม่ๆที่จีนเขาจะออกมาเรื่อยๆเนี่ยในช่วง สองถึงสาม ปีนี้ที่เรามองเนี่ย
อืม
เราคิดว่ามันจะค่อยๆคลายความตกใจหรือคลายความกังวลค่อยๆลดลงนะครับตอนที่ออกมาแรกๆนี่โอ้โหคงคงหนีไม่พ้นเทขายกระจาดนะครับ
ค่ะ
ซึ่งเราคิดว่าเฟสแรกเนี่ยได้ผ่านไปแล้วนะครับเพราะว่าโอ้โหมีนโยบายออกมาติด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 กันตลอดเหลือเกินเนี่ยในช่วง
อืม
สามถึงสี่ เดือนที่ผ่านมาหุ้นจีนเนี่ยตั้งแต่ตรุษจีนปีนี้ที่ผ่านมานี่ทำ new low ตลอดเวลานะครับเราคิดว่านี่เป็นเฟสแรกของการตกใจของ
<laughs>
investor นะครับ
ค่ะ
เดี๋ยวพอมันเริ่มนิ่งขึ้นเนี่ยทาง เค ที บี เอส ที เรามองว่า magnitude ของการตกใจจะค่อยๆน้อยลงจะค่อยๆน้อยลงจะค่อยๆน้อยลง
อืม อืม
แล้วก็ normalize มากขึ้นนะครับซึ่งจริงๆเนี่ยถ้าดูนโยบายของของทางภาครัฐจีนนะครับต้องบอกว่า คือไม่อยากจะใช้คำว่าตบหัวแล้วลูบหลังนะ แต่มันมีมันมีความลักษณะคล้ายๆนั้นอยู่
อืม
เฮ้ย คุณห้ามจัดการเรื่องนี้อยู่ใน Data นะ เฮ้ย คุณห้ามทำเรื่องนู้นเรื่องนี้นะ ถ้าดูกรณีของแอนของอาลีบาบา
ค่ะ
เสร็จปุ๊บ เรียกทางด้านโบรกเกอร์ เรียกธนาคารพาณิชย์ของจีนที่เกี่ยวกับ Investment banking มาบอกว่า เฮ้ย เราไม่คิดจะออกกฎมาเพื่อทำลายตลาดทุนนะใจเย็นๆไอ
อืมอืม
พี โอได้ปกติ
ค่ะ
เฮ้ย ไม่ได้แปลว่าเราห้ามบริษัทในจีนเนี่ยไป list อยู่ที่อเมริกานะทำได้
อ่า
ใครบอกทำไม่ได้ go ahead ลักษณะของนโยบายเนี่ยแปลว่าจริงๆเขาแคร์นะครับ
อ่า อืม
ถ้านักลงทุนได้มองเห็นความแคร์คือความใส่ใจต่อตลาดเนี่ยนะครับ บวกกับการค่อยๆ ปรับนโยบายผมว่าเดี๋ยวนักลงทุนก็จะค่อยๆชินครับ
อืม แปลว่าดรวินกำลังบอกว่าจุดต่ำสุดผ่านพ้นไปแล้วหรือเปล่าคะ
ต้องมองอย่างนี้ ถ้าเป็นประเทศจีนมันมี สอง บริบทด้วยกัน
อืม
นะครับ หนึ่ง บริบทของทางด้านของ regulatory risk เนี่ย เราคิดว่าความตกใจในเฟสที่หนึ่งนะครับ ในเฟสที่หนึ่ง ในช่วง สามสี่ เดือนที่ผ่านมาเนี่ย ผมคิดว่าเราผ่านไปแล้ว
อืม
นะครับ ผมคิดว่าเราผ่านไปแล้วนะครับ ดังนั้นถ้าถามว่าตลาดจีนถ้าจะลงเพราะมี additional regulatory risk
อืม
ถ้าอยู่ใน magnitude ที่ตอนนี้คนเริ่มรู้แล้วว่าเขาจะ control เรื่องการแข่งขันการตลาดนะ เขาจะ control เรื่อง data นะ เขาจะ control เรื่องเกี่ยวกับในแง่ของ securities นะ เขา control เรื่องเกี่ยวกับ listing นะ ถ้าไม่มีอะไรที่มันหลุดจากด้านนี้ไป
อืม
หรือไม่มีกฎหมายอะไรที่เป็นเรียกว่า super shock มากกว่านี้เนี่ย
อืม
ผมว่าเฟสหนึ่งผ่านไป
อืม
แต่อย่าลืมว่ามันมี element ที่สองนะ ที่ทำให้ตลาดหุ้นเนี่ยเคลื่อนไหวด้วย
อืม
คือ global sentiment
อ่า
นะฮะ ยังไงก็ตามเนี่ยตลาดหุ้นจีน แม้ว่าจะมี internal factors ที่ค่อนข้างใหญ่หลวง มาเป็นตัวที่กำหนด
อืม
แต่สุดท้ายตลาดหุ้นทั่วโลกเป็น synchronization เราเป็น global market นะครับเราจะบอกไม่ได้หรอกว่าเฮ้ยตลาดหุ้นไทยวันนี้เดินแบบนึง
อืม อืม
ตลาดหุ้นอเมริกาเดินแบบนึง ในช่วงสั้นๆอาจจะใช่
อืม
แต่ถ้ามองในแง่ของ macro picture เนี่ยยังไงถ้าตลาดโลกมัน bullish มันก็ bullish กันหมด
อืม
ถ้าตลาดโลก bearish มันก็ bearish กันหมด
อืม
จีนเองก็เช่นกันนะครับ แต่เผอิญเผอิญ key factor ของอันที่สองที่ทำให้เกิด bearish เนี่ยก็คือทาง Jackson Hole
อืม
ทางด้าน FED ของทางสหรัฐเนี่ยแหละ ที่เป็นต้นกำหนดนโยบายว่าสุดท้ายเนี่ยจะถอนเม็ดเงิน คิว อี ออกเมื่อไหร่ เท่าไหร่ ถ้าเผอิญให้ข้อความชัดเจนเกินไปคนตีความได้ว่าจะขึ้นดอกเบี้ยเมื่อไหร่ เร็วขนาดไหน อันนั้นน่ะก็เป็นตัวที่กดดันตลาดหุ้นจีนเช่นกันนะครับดังนั้นถ้าถ้าถามผมนะ
ค่ะ
key ก็คืออยู่ที่ว่าเอ้ย regulatory ถ้าไม่มีอะไรที่มันแบบเขาเรียกว่า เซอร์ไพรส์ออกมาอีก
เซอร์ไพรส์อืม
นะครับ ผมคิดว่าเฟสแรกของการตกใจจบละ ที่เหลือก็อาจจะตกใจเล็กๆเล็กๆเป็น
อืม
magnitude เบาๆไป
อืม
แต่ให้จับตาดู global market ดีๆ ว่า global market เนี่ยจะเคลื่อนไหวยังไง ซึ่งโดยรวมในช่วงสั้นทุกคนจับตาดูทาง FED สหรัฐหมด เพราะเป็นตัวที่กำหนด
ค่ะ
liquidity ครับ
อ่าฮะเพราะฉะนั้นก่อนที่เราจะไปคุยเรื่องของอเมริกา บทสรุปของจีนในวันนี้ในมุมของ เค ที บี เอส ซี คืออะไรคะ Buy the Dip หรือว่า Wait and See น่าจะเหมาะกว่า
จริงๆเนี่ยเราแบ่งนโยบายตัวนี้ออกเป็นสำหรับคนสองประเภทเช่นเดิมนะฮะ
อืม
สำหรับเทรดเดอร์นะครับเทรดเดอร์นี่คือคนที่อยู่ติดตลาดนะย้ำว่าอยู่ติดตลาดนะครับคนที่อยู่ติดตลาดจริงๆเนี่ยเมื่อไหร่ก็ตามมี
ค่ะ
dip เนี่ยแนะนำให้ซื้อแนะนำให้ช้อนนะครับ
อืม
อย่างเมื่อวันศุกร์นี่ตลาดจีนตกใจลงไป สองเปอร์เซ็นต์ กว่า สามเปอร์เซ็นต์
อือหือ
นะครับถ้าช่วง peak ๆนี่ สามเปอร์เซ็นต์ กว่าเลยนะไทยซื้อเมื่อวันศุกร์เนี่ยมาขายวันเนี้ยกำไรได้ gap เนี่ย สี่ถึงห้าเปอร์เซ็นต์ เรียบร้อยนั่นคือเทรดเดอร์ช่วงนี้ตลาดทั้งโลกเลยจะเป็นตลาดที่มี
ค่ะ
volatility สูงนะครับ
อืม
จีนเองเป็น double volatility คือ global market volatility ก็เยอะอยู่แล้วนะเจอ regulatory ของเขาเข้าไปอีกเนี่ยจริงๆเป็นตลาดที่เทรดมันมากต้องใช้คำพูดนี้นะเทรดมันมากไม่ต้องเทรดหุ้นขนาดเล็กก็ได้เทรดหุ้นขนาดใหญ่ของจีนเล่น
อ่า
Tencent ไปเลยเล่นอาลีบาบาอาจจะเหนื่อยหน่อยนะ เพราะอาลีบาบาอาจจะมีเรื่องเรื่องที่เขาเรียกว่า regulatory มองใกล้ชิดมากกว่า Tencent อีกนะฮะเทรดหุ้นใหญ่ๆของจีนไปนะครับคิดว่าตอนนี้ถ้าเป็นเทรดเดอร์เนี่ยมันมากสนุกมากนะครับแล้วมีโอกาสได้เงินค่อนข้างสูงแต่ถ้าเกิดเป็นเขาเรียกว่า
อืม อืม
mid term to long term investor นะครับคือต้องใช้คำว่าสามเดือนหกเดือนขึ้นไปเอาอย่างนี้ก่อนนะครับจริงๆเรามองว่าปัจจัยของ
อืม
global market หรือปัจจัยของตลาดหุ้นทั่วโลกเนี่ยจะเป็นปัจจัยที่ govern มากกว่าซึ่งตอนนี้ที่
อืม
เค ที บี เอส ที เองเรามองนะครับว่าจริงๆต้องต้องใช้คำว่าเรา concern เรื่องเกี่ยวกับความเร่งและความเร็วที่ FED จะ action
อืม
นะครับความเร่งและความเร็วที่ FED จะ action
อืม
ซึ่งตอนนี้ตลาดทั่วโลกขึ้นหมดนะครับช่วงสัปดาห์สองสัปดาห์ที่ผ่านมาจริงตลาดทั่วโลกขึ้นนะครับทุกคนแอบมองว่า bond yield ที่มันลงมาเนี่ย
อืม
มันฟ้องว่าตลาดตราสารหนี้เขาเห็นนะว่า FED จะไม่ทำอะไร
อืม
ถ้าเป็นภาษานักเศรษฐศาสตร์เขาเรียกว่า complacent market
อืม
ก็คือตลาดที่ตลาดที่นิ่งเกินไปตลาดที่รู้สึกดี feel good เกินไปนะครับสำหรับนักลงทุนจริงๆรวมทั้งตัวผมด้วยในฐานะอดีตผู้จัดการกองทุนอะไรที่
ค่ะ
feel so good เนี่ยอะไรที่รู้สึกดีเกินไปอากาศนิ่งสงบสบายเหลือเกินเนี่ยจริงๆเป็นเวลาที่น่ากลัวนะครับเป็นเวลาที่น่ากลัวมากเพราะเมื่อไหร่ก็ตามเดินลมมากระแทกโดนปัจจัยเชิงลบมากระแทกเนี่ยมันปรับตัวไม่ทันนะครับนี่เกิดผลว่าทำไมโดยช่วงโดยช่วงสั้นเนี่ยนะครับสำหรับคนที่เป็น
อืม อืม
medium term investor ขึ้นไปถือสามเดือนขึ้นไปเนี่ยเราแนะนำว่าจริงๆหายใจลึกๆอย่างหลายคนถามผมว่าเอ๊ะช่วงที่ผ่านมาตลาดเนี่ยดูตลาดไทยแล้วกันนะครับขึ้นจาก หนึ่งพันห้าร้อยยี่สิบ จุดขึ้นมาตอนนี้ประมาณ หนึ่งพันห้าร้อยเจ็ดสิบ จุดตอนนั้นก็บอกว่าอย่าให้ซื้อผมก็บอกว่าถ้าคุณเป็นเทรดเดอร์คุณก็ซื้อได้นะเพราะมันขึ้นแค่สองวันเอง
ค่ะ อืม
นะขึ้นไม่กี่วันมันก็ก็พันมันห้าสิบจุดมันขึ้นภายใน สองสาม วันนะ
ค่ะ
แต่ถ้าเราพูดถึงสามเดือนนะครับถ้าเราพูดถึงสามเดือนให้เราดู factors
อืม
นะครับว่า factors โดยเฉพาะ global market ของเรื่องของ FED เนี่ยมันนิ่งไม่นิ่งครับนี่คือตัวสำคัญครับ
อ่า ค่ะ เพราะฉะนั้นเรามาเจาะอเมริกากันต่อเลยดีกว่านะคะ ว่าถ้ามิตินี้แล้วเรามองความเสี่ยงที่จะเกิดขึ้นจากการประชุมแจ็คสันโฮลในอีกไม่กี่วันนี้ยังไงบ้างคะ
ต้องเรียนนะครับว่าสำหรับสหรัฐเองเนี่ยสามตลาดละกันหรือสามดัชนีที่สหรัฐ
อืม
represent ตัวที่เป็น cyclical หรือตัวที่ส่วนใหญ่ก็คือกับภาวะเศรษฐกิจก็ represent ด้วยดัชนีดาวโจนส์นะครับหุ้น
อืม
สามสิบ ตัวนะครับตัวที่เป็นเทคโนโลยี represent ด้วย NASDAQ นะครับแล้วก็ตัวที่เป็น broad market นะครับ represent ด้วย เอส แอนด์ พี ห้าร้อย หรือจะใช้ Russell สองพัน ก็ได้นะครับ
ค่ะ
ผมว่าผลกระทบจากการเคลื่อนไหวของ Jackson Hole จะทำให้ในแง่ของสามดัชนีนี้เคลื่อนไหวไม่เท่ากันนะครับ
อืม
ถ้า Jackson Hole นะครับทางประธาน FED นะครับคุณโพเวลเนี่ยออกมาให้โทน bearish บอกว่าเดลต้าเนี่ยน่ากลัวนะเราคิดว่าเราจะขอดูสถานการณ์ของเดลต้าไปอีกสักพักหนึ่งที่เริ่มระบาดในสหรัฐว่าจะกระทบต่อเศรษฐกิจยังไงเราไม่รีบอ่าอยู่ดีถ้ามีคำพูดนี้โผล่มาปุ๊บเนี่ยจะเห็นทันทีว่าหุ้นตัวที่เป็น
อืม อืม
speculative หุ้นตัวที่เป็น growth stock หุ้นตัวที่ valuation แพงแล้วยังแพงอีกได้
อืม
จะกลับมา outperform
อือฮึ
ซึ่งเผอิญตัวนั้นจะถูก represent ด้วยดัชนีของ NASDAQ นะครับพี
ค่ะ
อี NASDAQ เนี่ยถ้าดู as an ถ้าดู as an as เรียกว่า index โดยรวม พี อี ร้อยเท่านะแต่ถ้าเดือด
<chuckles>
<laughs> มัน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 เหมือนแบบตลาดเล็กของเราเลยนะแต่ว่าถ้าดูแบบ
ค่ะ <chuckles>
NASDAQ หุ้นตัวที่ใหญ่ๆหน่อยอย่าง Google อย่าง Facebook อย่างอะไรพวกเนี้ยนะครับพวกนี้
อืม
พี อี มันอยู่ประมาณไม่เกิน ยี่สิบ เท่านะครับแต่โดยรวมเนี่ยถ้าเกิด
อืม
FED มีเชิง bearish tone ออกมานะครับว่าจะ delay หรือว่าจะ postpone การตัดสินใจเรื่อง taper ตัวเนี้ยจะทำให้หุ้น NASDAQ นี่ outperform มาก
อื ม
growth stock ทั้งหมด momentum stock ทั้งหมดจะกลับมานะครับถ้าเผอิญเผอิญโทนเริ่มให้ความเชื่อมั่นว่าเศรษฐกิจโอเคเราไม่ค่อยกังวลเรื่อง
ค่ะ
Delta variant ในสหรัฐเพราะว่าเราฉีดวัคซีนเยอะพอ
อืม
นะครับถ้าให้ความรู้สึกว่าเฮ้ยโดยรวมเนี่ยแม้กระทั่งคำว่า Delta เนี่ยเรา consider แล้วด้วยซ้ำว่าแบบประมาณว่าไม่น่าจะกระทบกับการจ้างงานโอ้ถ้าถ้าเขาเรียกว่าไพ่ใบนี้ออกมาแล้วกันนะครับ factors นี้ออกมาดาวโจนส์นี่จะ outperform
อืม อืม
หุ้นถูกหุ้น laggard พวกนี้จะ outperform ทั้งหมด
อืม
ดาวโจนส์ตอนนี้ as a พี อี แค่สิบห้าเท่านะครับ as a พี
อืม
อี แค่สิบห้าเท่านะครับแปลว่าจริงๆเนี่ยแม้กระทั่งช่วง earning ของไตรมาสสองที่ประกาศมาหลายๆตัวนี่ beat แบบกระจายเลยนะ beat earning estimate แบบกระจาย
ค่ะ
ถ้าเผอิญโดนได้รับ message ความเชื่อมั่นทางเศรษฐกิจการเติบโตของการจ้างงานมาอย่างนี้ดาวจะ outperform นะครับ
อืม
แต่ในการ outperform ของดาวจะทำให้ NASDAQ underperform growth stock underperform momentum underperform
อืม
และเอเชียโดยรวม emerging market โดยรวมจะ underperform ครับ
อืมค่ะ
ก็ต้องดูดีๆเพราะว่าไม่มีใครรู้คนอื่นออกมาพูดตอนนี้ market ไม่มีใครเชื่อสิ่งที่ทุกคนฟังฟังคนเดียวคือประธาน FED นะครับจริงๆเนี่ยถ้าดูไอ้ตัว
<chuckles>
เอฟ โอ เอ็ม ซี members นะครับตั้งแต่ third rank ลงมานะครับตั้งแต่ third rank ลงมาเนี่ยพูดหมดว่า taper มาชัวร์มาเร็วด้วยบางคนพูดด้วยซ้ำว่า
ปีนี้อืม
October ฉันก็จะทำ taper แล้ว
ค่ะ
นะฮะไม่มีใครฟังสักคน
อืม
ยิ่งพูดตลาดตราสารหนี้ยิวยิ่งลงทุกคนตอนนี้ฟังคุณโพเวลคนเดียว
อืม อื
นะครับก็หลายคนเขาให้ความคิดนะว่าเฮ้ยคุณโพเวลจะหมดเทอมปีหน้านะครับต้นปีหน้าเออหลายคนบอกว่า
ม อ๋อ
เขาคงมีสองทางเลือกอะเนอะ ทางเลือกหนึ่งคือกูหายใจลึกๆแล้วเดี๋ยวปีหน้าไม่ต่อให้คนรับไม้ต่อไปโชคดีแล้วกัน
<laughs> อ่าฮะ
นะครับ หรือก็คือ ถ้าตัดสินใจว่าจะต่ออ่ะอันนี้มานั่งคิดดีๆเพราะว่าอีกห้าปีฉันต้องเจอกันยังไงหนีไม่พ้นแน่ๆเพราะว่า
อืม
ว่าว่าไม้ของการขึ้นดอกเบี้ยต้องเป็นไม้ของฉันไม่ใช่ไม้ของคนอื่นอันนี้ก็เป็นคนที่แซวกันเล่นว่าเอ๊ะคุณโพ
อืม อืม
เขาเรียกว่าอะไรนะ detail ของการที่จะออกมาว่า taper ไม่ taper แล้วขึ้นดอกเบี้ยเนี่ยเป็นตัวบอกว่าคุณโพเวลจะต่อหรือไม่ต่อ
อืม อ
ไม่ได้แปืลว่าจะถูกเลือกหรือไม่ถูกเลือกนะย้ำแปลว่าเขาจะต่อหรือไม่ต่อ
ม
เราต้องบอกว่าบางทีหลายๆท่านนะครับรู้ว่าทำแล้วจะโดนด่าชัวร์ตลาดหุ้นจะลงชัวร์ทุกอย่างจะลงชัวร์เขาก็คงไม่อยากจะทำถ้าเขาคิดว่าเขาจะเกษียณเขาคงอยากทุกคนอยากจะเกษียณสุขแบบไม่มีใครอยากให้เกษียณด่า
อืม อืม จบสวยๆเนาะเออ
ใช่จบสวยๆอันนี้ต้องดูดีๆครับ
ค่ะ เออแล้วน่าจะเป็นไปทางไหนในมุมมองของดรวินที่ต้องบอกว่าก็อยู่กับตลาดแล้วก็เห็นประธาน FED หลายยุคหลายสมัยมาแล้วด้วยเหมือนกันแล้วมองว่าคนนี้โทนไหนมีความเป็นไปได้มากกว่ากันคะ
เอาจริงๆนะครับเอ่อต้องบอกว่า FED เนี่ย ก็เปลี่ยนแปลงไปตามเขาเรียกว่าเปลี่ยนแปลงไปตามโลกเนอะ นี่คือข้อดีนะที่ผมชอบนะของของทางสหรัฐเนี่ยไม่ว่าเขาอายุเท่าไหร่คุณโพเวลอายุเท่าไหร่หกสิบกว่าครับคุณเบอร์นันกี้หกสิบกว่าเจ็ดสิบกว่าเนี่ยเขาก็มีการเปลี่ยนแปลงไปตามยุคนะ
อืม อืม
สมัยก่อนตอนที่ผมเรียนเรียนเรียนเศรษฐศาสตร์ทางด้านปริญญาเอกตอนผมเรียนธนาคารกลาง
อื
paper คุณเบอร์นันกี้ทุกอันเขียนว่าระวัง
ม
inflation กลัว inflation
อ่า
เพราะว่าเขาเป็น old school ที่มาจากพรินสตันที่บอกว่า inflation จะฆ่าทุกอย่างเขาเรียนมาจากปีไอตัว
ค่ะ
Great Depression
อืมแต่
paper ของด็อกเตอร์เหล่านี้ไอ้ของของ professor เบอร์นันกี้เขียนอย่างนี้ผมเชื่อนะสุดท้ายแกเป็นคนทำ
ค่ะ
คิว อี
ใช่ <laughs> อ่า
ผมเชื่อว่าตอนนี้เราไม่รู้อะไรจริงนะ
อืม
จริงๆพวกเราดีเบตกันภายในนะครับที่ เค ที บี เอส ที ว่าเออว่าว่าจะออกมาด้านไหนนะครับ
ค่ะ
สุดท้ายจริงๆเนี่ยผมคิดว่าโดยรวมอาทิตย์หน้าเราออก paper นะครับที่เราไม่เขียน paper ก่อนเพราะว่าเราไม่อยากเดาว่าจะออกด้านไหนนะฮะนี่เกิดผลว่าทำไมสำหรับพวกเราเวลาเราแนะนำเราถึงแนะนำบอกว่า ไม่มีใครรู้หรอกนอกจากคุณโพเวลเผลอๆคุณโพเวลตอนนี้ยังไม่รู้เลยด้วยซ้ำซวยละฉันจะคิดยังไงดีนะ
อืม ค่ะ <laughs> ค่ะ
เขาผมคิดว่าโดยรวม ถ้าเป็น trader เราต้องทำตัวเป็น trader
อ่า
ไม่ว่าจะออกหัวจะออกก้อย เราก็ต้องทำตัวเป็น trader และเปลี่ยนกลยุทธ์ของการเป็น trader ให้ถูก
อืมหืม
ถ้าเราเป็น investor ก็คือเป็นนักลงทุนระยะกลางระยะยาวเราต้อง
อืม
behave ให้เป็น investor อย่า behave ให้เป็น trader
อืม
investor ไม่ใช่คนที่จะกะเก็งซื้อกำไรล่วงหน้าว่าเขาจะทำอะไรย้ำนะครับ
ค่ะ
คนที่เป็น investor จะรอ factor ให้ปรากฏก่อน แล้วค่อยวางแผนการลงทุน
อืม
แล้วค่อย commit กับการลงทุนเพราะฉันไม่ได้หวังได้กำไรณวันที่เขาพูด
อืม
แต่ trader ต้องเก็งต้องกะเพราะฉันหวังกำไรในวันที่เขาพูดปุ๊บฉันจะได้หรือฉันจะเสียนั่นคือ trader เราต้องแบ่งตัวเราให้ดีๆถ้าเผลอเราคิดในใจ
อืม
เราบอกว่าเราอยากได้เสียณวันที่คุณโพเวลพูด ลักษณะนี้คือลักษณะของ trader นะ ถ้าคุณเป็น
อ่าฮะ
trader คุณต้องทำใจ คุณไม่ใช่ investor คือคุณเข้ามาเก็งกำไร
ค่ะ
อย่างนั้นเนี่ย เราก็ต้องก็ต้องทำใจตรงนั้นไปนะครับ แล้วก็ต้องใช้การตัดสินใจส่วนตัวเป็นที่ตั้งเป็นหลัก
อืม
แต่ถ้าเราเป็น investor อย่างที่ เค ที บี เอส ที เราแนะนำถ้าเป็น investor ตอนนี้แนะนำให้ชะลอการลงทุน
อืม
รอ factor ของ FED ออกมาให้ชัดๆ ให้แน่ๆก่อน แล้วเราค่อยแบบประมาณว่า adjust portfolio ของเราไปนะครับ
อืม
ซึ่งจริงๆ ตอนนี้สำหรับคนที่เป็น investor จริงๆ คนที่มี medium term holding ขึ้นไปเนี่ยสามเดือนขึ้นไป แล้วแนะนำให้ถือเงินสด ห้าสิบเปอร์เซ็นต์พอร์ตเลย
อืม
นะครับ เพราะว่าโดยรวมเนี่ย ถ้าเผอิญ คิว อี ยังอยู่ taper ช้าลง
อืม
ยังไงหุ้นก็ขึ้น คุณไปไล่ซื้อตอนวันจันทร์วันอังคารก็ยังได้
ค่ะ
ถ้าเผอิญ คิว อี ไม่อยู่ taper เร็วขึ้น ตลาดก็ลงมาให้คุณซื้ออยู่ดี
อืม อืม
การมีเงินตอนนี้อย่างน้อย ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ของพอร์ต เพื่อเตรียม adjust investment หลังจาก factor ของ FED ออกมาแล้วสำคัญมากครับ
อืม ถือว่าก็ถือเป็นการครองเงินสดค่อนข้างเยอะเหมือนกันนะคะ เพราะว่ารอบของการ correction หรือว่ารอบของการจะปรับฐานเนี่ยหลายคนก็พูดกันมาสักระยะใหญ่ๆแล้วเหมือนกันหลังจากเจอโควิดตั้งแต่รอบแรกที่ผ่านมานะคะ
ครับ
ทีนี้ถ้าโฟกัสส่วนของหุ้นอเมริกาก็น่าจะชัดแล้วว่าหลักๆคงต้องรอการประชุมที่เกิดขึ้นนี้นะคะ
ครับ
แต่ถ้าเรามองเทียบกับหุ้นจีนในระยะยาวกว่าแค่ สาม เดือน หก เดือน ยาวกว่าแค่ปัจจัยแจ็คสันโฮ ยาวกว่าแค่ปัจจัยลด คิว อี ขึ้นดอกเบี้ยเนี่ยนะคะ ดรวินเอง เค ที บี เอส ที เองเรามองเสน่ห์ความเสี่ยงที่เกิดขึ้นของสองตลาดนี้ ถ้าต้องเลือกเราเราโปรฝั่งไหน หรือถ้าไม่เลือกเราควรจะแบ่งน้ำหนักยังไงคะ
อืมดีครับ ต้องบอกอย่างนี้ว่าจริงๆ ถ้า Windows เนี่ยชัดเจนมากคือ สาม เดือนถึง หนึ่ง ปีนะครับ Windows สาม
อืม
เดือนถึง หนึ่ง ปี regardless ว่าตลาดจะขึ้นหรือจะลงใช้คำพูดนี้ด้วยนะครับเค
ค่ะ
ที เอส ที เราเชื่อว่าหุ้นจีนเนี่ยมีเสน่ห์มากกว่าหุ้นสหรัฐ
อืม
Index โดยรวม ถ้าใครก็ตามที่ลงทุนในดัชนีต้องใช้คำพูดนี้นะ ใครก็ตามที่ลงทุนใน อี ที เอฟ จะเป็น เอ ห้าสิบ ก็ดี ซี เอส ไอ สามร้อย ก็ดีนะครับ หรือไอ้ตัว เอช เอส ซี ไอ ก็ดีเนี่ย China Enterprise เนี่ย
ค่ะ
as a ดัชนีจีนจะ risk reward ดีกว่าในแง่ของหุ้นสหรัฐ
อืม
แต่ as a หุ้นรายตัว
อืม
as a หุ้นรายตัว หุ้นรายตัวขนาดใหญ่ของสหรัฐ มีโอกาสให้ risk reward มากกว่าดัชนี
อ่า
ปัญหาจะอยู่ตรงนี้ว่าถ้าคุณเป็น investor
อืม
ปกติคุณซื้อจีนแบบไหน
อ่าฮะ
ถ้าคุณซื้อกองทุนรวมในประเทศไทย เกือบทั้งหมดเนี่ย เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์จะเป็นกองทุนรวมที่เป็นดัชนี
อืม
จะเป็นดัชนีอะไรก็ได้เนี่ยมันดัชนีเกือบหมดเลยนะฮะ
ค่ะ อือหือ
ดังนั้นถ้าคุณจะเป็นดัชนี player เลือกดัชนีจีน over ดัชนีอเมริกา
อืม
แต่ถ้าเกิดเผอิญตอนนี้คุณสามารถไปซื้อหุ้นสหรัฐเองตรงๆได้ มีข้อมูลที่เพียงพอนะครับ
อืม
และสามารถเขาเรียกว่าเข้าใจกับมัน แล้วก็มีมุมมองของค่าเงินว่าค่าเงินบาทจะอ่อนนะครับ มีมุมมองค่าเงินบาทจะอ่อน
อืม
ตรงนี้ผมมองว่าหุ้นรายตัวสหรัฐนะครับ จะได้เปรียบเมื่อเปรียบเทียบกับดัชนีของจีน
อ
งั้นถ้าขี่กันืนะ
ม
ถ้าให้เปรียบเทียบแค่สามอันนะครับ ดัชนีสหรัฐเนี่ยไม่ว่าจะเป็นดัชนีไหน น่าจะเป็น least attractive เมื่อเปรียบเทียบกับดัชนีหุ้นของจีน
อืม
ในช่วงสามเดือนถึงหนึ่งปี แต่ถ้าเปรียบเทียบดัชนีหุ้นของจีน กับหุ้นรายตัวของสหรัฐ
อืม
ไม่ต้องไปเล่นหุ้นตัวเล็ก ไม่ต้องไปเล่นหุ้นโมเมนตัม เอาหุ้นตัวใหญ่ๆ เราเชื่อว่าหุ้นตัวใหญ่ๆ จะ carry ได้ดีกว่าดัชนีหุ้นของจีนในเชิงของ risk reward
อืม
นะครับ มันก็ตลกดีนะ เออ เฮ้ย ทำไม ทำไมหุ้นสหรัฐรายตัว
ดีกว่า
outperform ดัชนีจีน แต่ดัชนีจีน outperform ในแง่ของไอ้ตัวเขาเรียกว่าอะไรนะ
อ่า เอา perform
ดัชนีอเมริกา
ดัด
คือ
ค่ะ
มันเป็นอย่างนั้นแหละครับ
อ่าแล้วแล้วจริงๆ เค ที บี เอส ที cover ส่วนหุ้นรายตัวต่างประเทศด้วยไหมคะ
เราไม่ cover นะครับ เราให้บริการ ต้องใช้คำพูดนี้ เราให้ข้อมูล เพราะว่าเราไม่มี research ในการที่ไป cover บอกว่าแต่ละตัวดียังไง แต่ข้อดีคือ
อืม
partner ของเราเนี่ยอย่าง Saxo เองก็ดีนะครับ หรือว่าในแง่ของ investment banker ต่างประเทศเนี่ยที่อนุญาตให้เรา distribute ข้อมูลได้เนี่ย เราก็ pass on research ให้ลูกค้า ถ้าลูกค้าสนใจ
อืม
และถามมาว่าหุ้นตัวนั้นๆเป็นยังไง
อืม
แต่ก็อย่างที่เรียนนะครับ
อืม
คำพูดลักษณะการเล่าเมื่อกี้จะเป็นตัวที่บอกว่าถ้าคุณจะไปอย่างนั้นคุณต้องมีความรู้นะ
ค่ะ
ถ้าคุณไม่มีความรู้ หรือคุณแบบ มานั่งถามเพื่อนว่าเฮ้ยตอนนี้ซื้ออะไรดี อันนี้ไม่ใช่ละ คุณอาจจะต้องเป็น
อืม
initiator รู้จักบริษัทหน่อยว่าเฮ้ยบริษัทนี้ทำอะไร ฉันสนใจในบริษัทนี้มาก เหมือนในอดีตเนี่ยปีที่แล้วโมเดอร์นาเป็นบริษัทที่ super top hit recommend healthcare ทั้งกรุ๊ปเลย recommend หมด ตอนนั้นชาวบ้านถามว่าทำไมไม่ซื้อดัชนีเอา
ค่ะ อืม
อ๋อตอนนี้ทุกคนอ๋อละโมเดอร์นาเนี่ยขึ้นมาห้าเท่า ดัชนีขึ้นมาเท่าเดียว นะ
ค่ะ
อันนี้ก็เป็นเป็นตัวที่เป็นตัวที่เป็นตัวที่บอกนะครับ และนี่เหตุผลว่าทำไมอ่ะจากตัวอย่างนั้นผมคิดว่าหุ้นสหรัฐเองหุ้นรายตัวสหรัฐเนี่ย จะค่อนข้าง outperform และคิดว่ายัง outperform อยู่ดี
อืมอืม
แต่อย่างที่เรียนนะครับคำว่า outperform สุดท้ายจบอยู่ที่ว่าได้เงินหรือไม่ได้เงิน
อืม
ถ้ายังไงก็ตาม Fed taper เร็วมาก แล้วถ้ายังไงก็ตามเขาเผอิญเผลอขึ้นดอกเบี้ยเร็วขึ้นมาเนี่ย ไม่มีใครได้เงิน
อืม
แต่แค่ outperform ก็คือเสียเงินน้อยกว่าแค่นั้นเอง นะครับ
อืม
แต่คีย์นี้ก็สำคัญนะ แทนที่จะเสียเงินเยอะเสียเงินน้อยก็สำคัญ เพราะเป็นฐานในการสร้างให้ให้เกิด investment รอบใหม่อยู่ดีนะครับ ก็ต้องดูตรงนี้ให้ด้วย
อืม ค่ะมีอะไรอยากฝากนักลงทุนไว้ช่วงนี้ไหมคะ ตลาดเนี่ยมีประเด็นเยอะเหลือเกินนะคะ ถ้าสมมุติแจ็คสันโฮไม่มีประเด็นเนี่ย ก็คงต้องไปรอจับตากันยาอีกคือเหมือนกับว่าเรื่องเดิมเนี่ย แม้ว่าจะคลายความกังวลไปได้ชั่วคราว แต่ดูเหมือนว่าเดี๋ยวก็จะต้องมีความกังวลใหม่ในรอบต่อๆไปต่อเนื่องรวมถึง Risk Recovery Risk ของจีนด้วยอะค่ะ
โดยรวมนะครับในเรื่องเกี่ยวกับ liquidity ที่จะหายไปจากตลาดเนี่ย มันเป็นของจริงที่ยังไงก็ต้องหาย
อืม อืม
เมื่อไหร่ที่มันหายเนี่ยหรือว่าทรายว่ามันจะหายเนี่ยเมื่อนั้นยังไงก็ต้องมี correction นะครับเราดีมาสิบกว่าปีติดนะครับสิบสองปีติดละนะครับก็จะบอกว่าขอให้ดีสิบสองปีใครๆก็หวังอย่างนั้นนะครับแต่ว่ามันก็
ค่ะ
มันก็เป็นความจริงเนาะมันก็ต้องมีดีแล้วมันก็ต้องมีมี
อืม
correction บ้างนะครับดังนั้นก็ต้องจัดพอร์ตให้ดีๆนะครับเตรียมความพร้อมนี้ไว้นะครับอย่างที่เรียนว่าถ้าเผอิญ Jackson Hole เนี่ยยังไง message ของ Jackson Hole เนี่ยมันจะมีสองแขนงแขนง bull แขนง bear
อืม
นะครับยังไงมันจะต้องออกมาแน่ๆแขนงแทงกั๊กเนี่ยมีค่าเท่ากับแขนง bear นะครับ
อ่า
เกิด FED แทงกั๊กเนี่ยเท่ากับ
<chuckles> ค่ะ
bear
อ่าฮะ
เพราะว่าแปลว่าเขาไม่รู้ว่าเขาจะทำอะไรจริงๆหรือเขาเขายังไม่อยากทำการที่แทงกั๊กเท่ากับ
อื ม
bear
อืม
ถ้าเท่ากับ bear แปลว่าตลาดจะ bull นะครับตลาดหุ้นทั่วโลกจะ
อืม
bull ก็จะดีกับ liquidity ทั่วโลกอยู่ดีนะครับดังนั้นอย่างที่เรียนมันมีแค่สองแขนงมันไม่
อืม
bull ก็ bear คำว่าแทงกั๊กเท่ากับ bear นะครับไม่ใช่แทงกั๊กเท่ากับ bull นะแทงกั๊กเท่ากับ bear ต้องต้องดูตรงนี้ให้ดีๆด้วยเช่นกันนะ
อ่าฮะ อ่าฮะ เพราะฉะนั้นสิ่งสำคัญที่สุดนะคะ อย่างที่ดรวินบอกไว้ คือเราต้องรู้ตัวเองก่อนนะคะ ว่าเราเป็น investor นะคะ ลงทุนได้ สามถึงหก เดือนหรือยาวกว่านั้น หรือเป็น trader คือกะเก็งกำไรเพื่อหาประโยชน์นะคะ หรือโอกาสจากสิ่งที่กำลังจะเกิดขึ้นนะคะ investor รอเกิดค่อยตัดสินใจ แต่ trader ต้องตัดสินใจก่อนที่จะเกิดเหตุการณ์นะคะ ซึ่งถ้าเราหมายตัวเองได้ว่าเป็นแบบไหนนะคะ แล้วก็ยึดมั่นกับกลยุทธ์ของเรา แล้วก็มีวินัยพอเนี่ยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นตลาดไหนก็ตาม ตลาดหุ้นจีนเอง เราก็จะรู้ว่าควรไปทางไหน ตลาดหุ้นอเมริกา ณ ตอนเขาดาวสู่แจ็คสันโฮก็จะเป็นสิ่งที่เราตัดสินใจได้ไม่ยากนะคะ แต่ถ้ามองยาวๆ ถ้าใครเป็นนักลงทุนยาวนะคะ ลงทุนเพื่อเกษียณ ในความเป็นจริงแล้ว เค ที บี เอส ที บอกว่าแต่ละตลาดก็มีความโดดเด่นไม่เหมือนกันนะคะ จีนในเชิงดัชนีดีกว่านะคะ แต่ถ้ารายตัวอเมริกาน่าจะตอบโจทย์กว่านะคะ ก็ถือว่าในความเป็นจริงถ้าเราเป็นนักลงทุนคงต้องทำการบ้านหนักขึ้นนะคะ จัดสรรพอร์ตการลงทุนให้ปรับไปกับสภาพตลาด ท่ามกลางความเสี่ยงที่เพิ่มขึ้นด้วยนะคะ แต่ก็เดี๋ยวเชิญดรวินมาพูดคุยแน่นอน เพราะว่าคุยแต่ละครั้งก็จะได้หลายประเด็นที่น่าสนใจนะคะ วันนี้ขอบคุณมากจริงๆนะคะ สวัสดีค่ะ
ยินดีครับขอบคุณครับสวัสดีครับ